ครับทุกคนมาหาดูกับข้าวกันหาดูกับข้าวกันช่วงเย็น6 โมงกว่า ครับที่ซอยรามคำแหง29ครับผม
ส้มตำเหรอ
วันนี้ร้านค้าเขาหยุดกันเยอะเลยแต่ก็โอเคจัดมาแล้วครับแล้วไก่ทอด กินง่ายๆครับกินง่ายๆเพราะแม่บ้านไม่อยู่ ถ้าแม่บ้านอยู่ก็คงจะจัดหนักผลไม้ก็มีครับผลไม้ ครับแตงโมอะไรหลายอย่าง ครับผม หรือจะเป็นน้ำพริกปลาทอดนะครับ พริกปลาทอดก็มีครับ ถ้าแม่บ้านอยู่ก็คงได้ซื้อได้จัด ครับผมเราก็ชอบกินน้ำพริก ครับ ให้เพื่อนได้ชมกันครับวันนี้ช่วงเย็นละ6 โมงกว่า วันนี้ร้านหยุดกันเยอะครับ
อันนี้ยายโอนให้หนู
ผมกินง่ายๆกินโอเคสบายๆมีน้ำแข็งใสขายมีของหวานของหวานก็มีขาย ครับผม เพื่อนได้ชมกัน ครับก็เดี๋ยวเดินกลับพร้อมกันไปเลย ครับอยากซื้อกับข้าวเรียบร้อยแล้วที่ซอยราม29ของเรา เนี่ยซอยราม29ก็พาเพื่อนๆเดินกลับ พร้อมกันไปเลย ป้ายซอยราม29ครับเผื่อยัง ไม่เชื่อกันว่าจริงหรือเปล่า ครับผม โอเคชมกันไปนะครับช่วงเย็นแดดร่มลมตกก็มีลมพัด ก็โอเคครับ โอ้คูเวต นักกีฬา มีการแข่งขันกีฬาอะไรหรือเปล่าเนาะคูเวต ใส่เสื้อคูเวตมาเดินรามคำแหงด้วย มาเดินย่านรามคำแหง ครับเพื่อนได้ชม ก็จะ บันทึกไม่ยาวเกินไปสัก3 นาทีก็พอประมาณ ฝั่งนู้นเป็นมอรามครับ ร่มรื่นหน่อยมี ต้นไม้เยอะแถวนั้น ครับผม ต้นไม้เยอะ แต่จะเข้าไปก็คง สถานที่ราชการ ไม่มีธุระรปภ.เขาก็ห้าม ครับ ตอนนี้จะเข้าไปถ่ายแล้วก็ไม่ได้ ครับอันนี้ก็มีผัก เขาขาย ผักปลอดสารพิษ ครับชมกันไปวันศุกร์ครับวันนี้วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์หยุดยาวแน่นอนศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ชดเชยนักขัตฤกษ์6 เมษายนวันจักรี ครับวันศุกร์ก็รถติด ครับ วันศุกร์จุกแน่ถ้าแม่ให้มา ครับแม่จะให้มาไหมเนาะ ครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่ไม่เอายาวมาก ครับผม โอเคได้เวลาพอสมควรละ3 นาทีละ ยาวมากครับ งั้นก็พักคลิปจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ครับ สวัสดีครับ